เอาผ้าออกแน่ค่ะหน่อย ขออนุญาตเอาผ้าออกแน่ค่ะหน่อยนี่เอาออกแน่เนี่ยหนาวแห้ง
มามันก็โอ้ยหอน
ฮ้อนนั่นเดียว มา หนึ่งฮ้อนฮ้อนเฝ้าน้ำว่าสั่น เอาบอ
ทำไมอ่ะ
มาสิให้เป่าให้บ่
หมด
เอาเป่าเนาะเป่า เอาผ้าออกจากหัว
อ่ะ
เอาพอแล้ว
ไม่เอาเนี่ย
เอาจ้ำบันจ้ำ
เอาแล้วตัว
จ้ำ
แมน
เป่า เป่าจ้ำบันจ้ำ
เอา
จ้ำ
ยังมันต่ำเนี่ยนะ
นี่จ้ำ
ยัง
ปนนี่ปนนี่น้ำจิ้มนี่น้ำจิ้ม นี่ปนคุยเอาเด้อโอ้ยคักๆนานโอ้ยแซ่บ แซ่บบ่ แซ่บบ่ เอานี่ไข่ ข้าวฮ้อนเอามุม
อืม
อย่าเอาไปใส่เอามุม นี่ข้าวเอามาให้ยังขน้อยบ่กิน
อืม
เป่าให้กินแล้ว อ่ะ นี่ข้าว จ้ำแห้งๆแห้งๆนี่เละคำนี่เอาคำนี่ติดได้ได้นี่อ่ะเอาตัวนี้อ่ะ เอาตัวนี้อ่ะ เอามือตัวนี้เอา มุมเลยมุมเลย มุมเลยมุมเลย
ว่า
โอ้ย มันถือปนแล้วนั่นแหละปนเลย อ่าน สติบอกคืนมาค่อยหน่อยมาเป็นบาทเอามาจ้ำบานเอามาจ้ำ เอานี่
ไม่นะ
จำเบิ้งจำเบิ้ง
อืม
เพิ่นดับ <laughs> เพิ่นมวนเนาะ หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัด เพิ่นพิก อาพาธทั้งสมองจ้ะพี่น้องคือสมองฟอนะคะ ต้องฝึกความจำจ้ะจำ นี่ ฉันเข่า ก่อนกินยาต้องฉันเข่านะคะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นป่วย กินข้าวก็บ่ได้กินได้เท่เล็กแค่น้อยก็ต้องคอยป้อน ใครได้บ่มือนี่ ใครแน่บ่มือนี่ จำข้าน้อยได้บ่ ข้าน้อยเป็นไผ ข้าน้อยเป็นไผ แม่ม้วน แม่ม้วนจำได้บ่ จำได้บ่แม่ม้วน แม่ม้วนจำได้บ่นี่แม่ม้วน
มีอยู่
เออแม่ม้วนมีอยู่มีจังไหนเนาะ บ่ถือ มเลย เนี่ยบ่ถือเอาใส่อีกมมม มเลย สั่นได้หลาย
มันกินเนี่ย
กินเลยเดี๋ยวโอ้ยยุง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  อุ้ยยุงเป็นอย่างจะมากัดยุงเป็นอย่างจะมากัด เดี๋ยวข้าน้อยสิกินที่หลัง
บอก
จ้ากินให้มันอิ่มเลย อันยุงตัวนี้มันเป็นอย่างจะกัดคนเนาะ ข้าน้อยว่าเอาผ้าออกเอาผ้าออกแม่ข้าน้อย เอาผ้าออกจาก หัวแม่
มันเนี่ย
มันจางนั่นตัวของมันบ่ถือกจำแงงๆ มันบ่ถือกจำแงงๆ